หากไม่มีความตั้งใจจริงๆคนที่ฟุ้งซ่านนะไม่มีความตั้งใจที่ดูจริงๆไม่เป็นสมาธินะ มันมีแต่ไหลไปกับความคิดมีแต่ทุกข์ไปกับความคิดนั้นนะ เรามองดูดีๆว่าเราจะทำยังไงนะบางทีเราฟุ้งซ่าน มองดูที่ใจเขาเนี่ยทำไมฟุ้งซ่านนะวะ ดูจริงๆก็คือความคิด คือสัญญามันปรุงแต่ง เราจะดูยังไงล่ะทีนี้ ดูความฟุ้งซ่านนั้นนะ นั่งดูฟุ้งซ่านอย่างเดียวนั่งดูความฟุ้งซ่านอย่างเดียวอยู่นั้น เดี๋ยวมันจะเห็นเอง ดูไปดูมาดูไปดูมาความฟุ้งซ่านแยกออกเลยทีนี้ ความฟุ้งซ่านแยกออกกลายเป็นผู้รู้ความฟุ้งซ่าน เป็นสมาธินะ แต่ต้องมีความตั้งใจอย่างมากที่จะดูความฟุ้งซ่านนั้น ทำยากตัวนี้ครูบากล้าบอกเลยว่าทำยากมากแต่ทำได้ ต้องมีความตั้งใจจริงๆที่จะทำนะ ถ้าหากว่าทำไม่ได้ ให้ตัดกระแสเข้ามาที่ลมเข้าลมออกรู้ว่ามันฟุ้งซ่านก็รู้ฟุ้งซ่านไป ก็ดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกกระแสความคิดคิดมาก็ช่างมันปล่อยมันไปอย่างนั้น น้อมความรู้สึกกลับมาที่ลมเพิ่มเข้ามาจาก50กลายเป็น60กลายเป็น70ค่อยๆขยับเข้ามาขยับเข้ามา เอาไปเอามากลายเป็นเอคตาจิตได้ เป็นเอคตารมณ์ได้เหมือนกัน นั่นคือภาคปฏิบัติสำหรับผู้ที่ต้องการ ที่อยากจะสงบนะ